มาเดวิ่งมาเด
แล้วไงต่อ เออ
ก้าวปวดหัว
ไม่ชอบคนกินแรง
ฮึบ
ยังไม่
แกตามแถวหน่อยดิไอ้เขียว ไอ้เขียว
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Pico Park นะคะเกมสร้างเสริมมิตรภาพน่ารักน่ารักสำหรับ ประชาชนสมาคมชาวแบบ BTT ทั้งหลายเอ่ยเนาะแนะนำสมาชิกสำหรับวันนี้กันก่อนเนาะก็จริงๆก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันส่วนใหญ่แล้วเนาะจากทางด้านขวาสุดต้องแนะนำสีด้วยใช่ไหมวันนี้ฮิเดเป็นสีน้ำเงินน้องตัวสีน้ำเงินพี่กาวเป็นสีม่วงที่ยืนอยู่กลางจอแล้วก็ไม่ขยับไปไหนเนาะคาเรกิเป็นน้องสีแดงที่อยู่ขวาบนนู้นน่ะแล้วก็โมจิเป็นสีเขียวคุณโยรุเป็นสีเหลืองแล้วก็ LK Channel นะคะก็เป็นสีเทานะคะแล้วก็ตอนนี้จริงๆเรายังขาดอีกหนึ่งคนก็คือคุณดีไลสีส้มเนาะยังไม่มา เด็กซนก็กำลังเล่นกันอยู่แล้วก็กำลังพยายามสร้างความปวดหัวให้ผมซึ่งผมแบบ ให้ตายสิแล้วดู ในสภาพที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือการที่เมื่อจะมาเล่นเกมเห็นพวกเด็กซนกระโดดอะไรกันไปกันมาข้างบนไหมอันนี้คือสภาพที่น่าจะเกิดขึ้นพี่กาวก็คงจะกำหมัดอยู่ประมาณนึง <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเราจะพยายามรักษาภาพลักษณ์เอาไว้แม้ว่าภาพลักษณ์ของพี่สาวออฟฟิศจะไม่ค่อยเหลือแล้วก็ตามนะ
สวัสดีผู้ชมทุกช่องเลยนะครับผม
สวัสดีผู้ชมคนอื่นด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับไลฟ์วันนี้มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
เราจะเคลียร์เกมให้แบบหมดเกลี้ยงหมด
ก้าวรายงานตัว
ไม่จบไม่เลิกนะวันเนี้ย
ไม่จบไม่เลิก
เฮ้ยคุณ
ไปเลยผม
อย่าดึงจอนอีเดมานี่
ดึงจอย
ผมซิ่ง
เดินเดินเดินอ่ะ
ซิ่งเลย
เฮ้ยบันไดเดี๋ยวเราบันได
ต่อตัว
บันได
ไปคุณ
โดด
หนี
ซิ่งเลย
ผมเป็นบันไดผมเป็นบันได
ซิ่งเลยซิ่งเลยซิ่งเลยเอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เวียนหัว
ย่า
ผมซิ่งเลยซิ่งเลย
กุญแจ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 
ขึ้นต่อขึ้น
ใครดึงจอพี่ก้าวพี่ก้าวปวดหัว
ได้แล้วได้แล้วได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
ก้าวปวดหัว ก้าวปวดหัวอยู่
พี่ก้าวพี่ก้าว
มาเร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมาไปไปไป
ลงมามันต้องไปด้วยกัน
ส่งมือมาส่งมือมา
ไม่ไปด้วยกันเหยียบให้หมดเหยียบขึ้นมา อย่าโดดอย่าโดดบอกว่าอย่าโดด โอเคได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปให้หมดเลย ขึ้นไปให้หมดเลย
เหยียบหัวคุณโมไว้
อ๋อ
เราก็เดิน ไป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 
แบบไปหรือไม่ไปดีนะ
เออ
กาวด่าแล้วพี่กาวบอกเฮีย
บอกว่าให้อีไลมาที่นี่ไง บอกให้อีไลมาที่นี่
ใช่เวลาเข้าไปแล้ว
มันคือฮีโร่
โคตร easy อะไรอ๋อทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนขอสองคนขออีกสองคนขออีกคนนึงขออีกคนนึง
ผม
โอเคไปต่อไปต่อขวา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 
easy easy
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 
เดินเดินเดินมากัน
ไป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 
เดินเดิน
เดินเดิน
เดิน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 
เดินเดิน
เดินขวาเดินขวาไอ้เดินซ้ายเออไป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 เดิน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 ไปเดินไปเดิน
เดินอยู่เดินอยู่
ไปที่มา
มีคนกินแรงครับ
พี่เดเดินอยู่
มีคนเอากุญแจไปแล้ว
พี่เดปล่อยพี่เดปล่อยลง
มันหนาวไม่เดิน
เดินแล้ว
เออ
ทำไมด่านนี้เริ่มยากแล้วอ่ะ
สี่คนสี่คนได้มาสี่คน
ดันดัน
ดัน
ดัน
ลงมาดัน
เหรอ
ดันอยู่ดันอยู่
ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนกลับมากลับมา
ได้เลยดันดัน
มามามา
เจกับพี่ก้าว
ดันฮึบ
ดัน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 
ฮึบฮึบ
มันมีคนกินแรงอ่ะไม่ชอบคนกินแรง ไม่ชอบคนกินแรง
หนูอยากกินข้าว
โดดไปไม่ได้เลยโอ้ยเอาไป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 
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ทุกคนออกมาก่อนทุกคนออกมาก่อนออกมาออกมาจากประตูแล้วดันกลับมาดันกลับมา คนที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะดันกลับมา
ดันกลับดันกลับ
ดันกลับมา
ดันกลับอย่าดันสวนดิ
ดันไปข้างนู้นเออแล้วสามคนเนี่ยมานี่สามคนมานี่
เฮ้ยเราสามัคคีกันมากเลยอ่ะสี่คนนี้
เออ
สามัคคีอ่ะ
มันมีเรารู้ใช่ไหมว่ามันมีในเนี้ยมันเหลือ7 คนอ่ะเออมันมีคนนึงแบบไม่สนใจเพื่อนอ่ะ
มีคุณเลกี้ผมจำได้
อ๋อสีชมพูคุณเลกี้แหละเออสีชมพูคุณเลกี้แหละเออไม่ใช่ชื่อหนงชื่อหนาวอะไรนะหรอก
เพื่อสุดเลยอ่ะ
ชื่อหนาวอะไร
ไปไงวันเนี้ยอ๋ออ๋ออ๋อต้องเหยียบขวาเหยียบขวาเหยียบขวา
เหยียบเหยียบเหยียบหูเหยียบหูเหยียบหู
ขยับขยับ
อย่าลงอย่าลงไป
ขยับขยับ
เหยียบหูเหยียบหู
เหยียบหูขวาเหยียบหูขวา
เหยียบขวาเหยียบขวาไป
เดไปเดไป
ชื่ออะไรอีไลอีไลส้มๆนั่นน่ะเยิบหน่อยเออ
โดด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 
ตีกันเยอะ
เออเหยียบเหยียบเหยียบ
ตกลงมาเป็นป๊อปคอร์นเลยว่ะกดกดทุกคนกดทุกคนกดทุกคนกดกดคนละอันคนละกดคนคนคนละอัน
กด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 
กด
กดกดกด
อันนี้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 
เหลืออันนึง
เหยียบคนละอันเออไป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 เอาไปด่านหน้าไปด่านหน้า
เอาไปด้วยเอาไปด้วยเอาน้องไปด้วย เดี๋ยวเราอาจจะได้ใช้
น้องไม่ไป
น้องมันไม่ไป
ไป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 
โดนทับ
อ๋อเราต้องไปข้างบน6คนเราไปข้างบน6คน
ใช้ หกคน
บน6บน6บน6มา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 เร็วมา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 อีกมาอีกมาอีกมาอีกอย่าเสนอตัวอยู่ข้างล่างมากันอีก
อย่าได้คนอ่ะ
เอากุญแจมาก่อนมา
โอเคโอเคกำลัง
มันไม่ครบหกมันไม่ครบหก
หกหก
ให้หมดให้หมด
หก
มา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 
ไป
ยืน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 
ลงมาลงมาเป็นแถวแถวเดียวสองแถวสองแถวสองแถวเออ
ไม่ต้อง
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น
ขึ้นมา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 
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปซ้อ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 นเออเออเออ
รอมันไปแล้วเราทุกคนกระโดดนะทุกคนอยู่ข้างบน
เอ
เออขึ้นไปคือเอาเฮ้ยคุณแอลคุณแอลคุณแอลไม่ได้ไปด้วยเอากลับมาทุกคนกลับมา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวโดนทิ้ง
มันต้องมีการเสียสละไปกันเถอะ
ผมตั้ง
มีการเสียสละไปละ
นี่ผมอยู่ให้ผมอยู่ให้มา
รับรับรับ
เออลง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 
ไอ้คนนึง
ลงมาลงมาลงมา
เออเออเออ
อย่าออกอย่าออก
โดดโดดโดด
กระโดดกระโดดข้างบนกระโดดกระโดด
ใครก็ได้ไปสักคนนึงไปสักคนนึง
กระโดด
เออโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รอรอบหน้ารอรอบหน้า
รอบหน้าพระเจ้าไปนะพระเจ้าพระเจ้าไป
โดดเลยโดดเลย
กระโดดกระโดดอยู่กับที่ก็กระโดดได้กระโดดให้มันลอยเออ
เก่งคนเก่งมาก
เออ
สองคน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 
ทีละสองได้ทีละสอง
ก็ได้ไม่ขึ้นให้หมดเลยขึ้นให้หมดเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้หมดเลยขึ้นได้หมดเลย
ขึ้นได้หมดเลยขึ้นได้หมดเลย
ไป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 เลยไปเลยไปเลยเหลือกันสองคนอยู่แล้วไปเลย
เอากุญแจไปโยนทิ้ง
กุญแจล่ะกุญแจไปอยู่ข้างล่าง
หนาวหนาวเราลองทำอะไรกันไหม
เอาเลยเหรอ
เอ๊ก็หยิบกุญแจไปใส่เนี่ยมันยาก
ไปไปขึ้นชิดขวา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 
แล้วเราจะเข้าไป
ขึ้นมาขึ้นมาชิดขวาชิดขวา
เย้
โอ้
ยากจังวะ
ไม่อยากเล่นเกมแล้วว่าเหนื่อย
เออเวิร์คคือยาก
จบ stage แรกแล้วเหรอ easy จะจัด
เกมมันง่ายไปเปล่าเออ Go Together เหมาะกับเราเลยไปด้วยกันไปได้ไกล
โอ้โหคนสุดท้าย
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไป
ไป
ชึกชักชึกชัก
ขึ้นไปขึ้นไป
เชือก
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นไปไปเราจะทำโตเกียวทาวเวอร์ไปไปไปทางขวาสิ
ไปไป
ไปทางขวาไปไปอีกไปไปขวาไปขวาอย่าดึงใครดีมา
ไปเออไปเลยเออเดิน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 เออเออเออไปไป
วิ่ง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 ไปไปขึ้นข้างบนด้วยขึ้นข้างบนด้วยขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนไม่โดดขึ้นข้างบนขึ้นตรงนี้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 ขึ้นไปขึ้นข้างบนที่สองที่สองโอ้โห
เอาเกมบั๊กเอาเกมบั๊กเกมกากมีเกมกาก
เห็นว่าสามัคคีคือพลัง
สามัคคีจนเกมบั๊กเลย
เราสามัคคี
เกมก็ง่าย
มันสมเพศเราขนาดนั้นเลย
เออ
ไม่เริ่มมาต้องอยู่ข้างหน้าก่อน
โอ้ย
อะไรแฟดอะไรแฟด
มันห้ามมันเหยียบแล้วจะตกต้องค่อยๆไปยืนอย่าเพิ่งไปเหยียบเพราะว่าถ้าเหยียบแล้วมันจะร่วง
ต้องอยู่บนหัวกันใช่ไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งพี่เลย
อีไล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 
เออ
แล้วกูไปไงอ่ะ
ไปบันไดหัวกันเลยบันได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 
ต่อหัวต่อหัวใครจะเป็น
ต่อหัวต้องต่อหัว ผม
อ่ะผมเป็นอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมา
มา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 พี่ก้ามาพี่ก้ามา
ไม่อยากอยู่บนอ่ะไม่อยากอยู่บนอ่ะ
แบกทุกคนได้
ไม่อยากอยู่บน
กระโดดด้วย
เฮ้ยรอดเรารอดพระเจ้าเรารอดพระเจ้าเรารอด
วางแผนก่อนวางแผนก่อนคนบนสุดต้องโดด
เอาบนสุดต้องลงมาชั้นสองลงสุดต้องลงมาชั้นสอง
เมื่อกี้ผมโดดแล้วแต่ไอ้ที่เหลือมันตายได้ยังไงกันก่อนเมื่อกี้ข้างบนแค่คนเดียวเอาไปนว่าคนอื่นอ่ะคนอื่นแค่ใจแข็งเข้าไว้แล้วไม่ต้องทำอะไร
ใช่
มีแค่คนล่างเดิน
เดี๋ยวโจมี่เดี๋ยวโจ
ไม่คุณเล็กกี้เลยคุณเล็กกี้เอาเลย
คุณเล็กกี้เหรอคุณเล็กกี้เหรอ
เออเอาเลยเอาเลยคุณเล็กกี้เอาเลยเออไปความหวังหมู่บ้าน
วิ่งไปอย่าหยุดวิ่งไปอย่าหยุด
เออ
เกมมันบั๊กนี่หว่า
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดด
เออ
easy มากมาก
เสียงตึง
เฮ้ยตึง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 มาสามคนสามคนขอผู้กล้าสามคนแล้วก็
เดี๋ยววิ่ง เราต้องช่วยวิ่งขวาเราช่วยวิ่งขวาเราช่วยวิ่งขวา
ดึงหน่อยดึง
ต้องช่วยวิ่งขวา
ขวาขวา
ต้องช่วยวิ่งขวาเดี๋ยววิ่ง
เราเริ่มต้นกันใหม่ไหมเราเริ่มต้นกันใหม่กับเกมเดิมไหม เราเริ่มต้นกันใหม่กับเกมเดิมไหม น้ำเงินม่วงเขียวน้ำเงินม่วงเขียวไปพร้อมกันสองสามไป ไปสิน้ำเงินม่วงเขียวเออ
ขอขึ้นไปก่อนขอขึ้นก่อน
กลับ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 
แล้วก็โดดเหยียบมันถึงจะไปไกล
ง่ายง่ายมาโดดเหยียบโดดเหยียบได้เลยได้เลยโมจิต้องอยู่หน้าสุดโมจิอยู่ไป
แล้วสีแดง
ไม่
สี สีแดงใช่ไหมอีกสีแดงใช่ไหมอีกชิ้นมาอีกชิ้นให้สุดเลยหนึ่งสอง สาม กลับไม่กลับกลับเอา
มาช้าไป
มา เดินต้านไว้มาฟังกู
ไอ้สีชมพูมันลงมาทำไมไอ้สีชมพู ไอ้สีชมพู
ผมก็เริ่มจะรักไม่ไหวแล้ว
อย่าฝืนเลย อย่าฝืนเลย อย่าฝืนเลย
จะถึงเลย
ตั้งสติตั้งสติตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
เอางี้
สีไหนสีไหน
เนี่ยคุณแอลกับผมอาจจะคอยต้านไว้ดีกว่าผมว่ามัน work นะ
ได้
ไม่แต่ถ้าไกลไปเราโดดไม่ถึงถ้าไกลไปแล้วพวกเราโดดไม่ถึง
ไกลไปไกลไปไกล
ไปโดดไม่ถึง
เอา คนนึงอยู่แค่ตรงนี้น่าจะพอนะไอ้
สอง
น้ำ
ได้แล้วดึงเอามาเจ้าว่า
เราเดี๋ยว ฮีเดขึ้นหัวเราฮีเดขึ้นหัวเรา
ไม่เราฟังก่อนมันจะมีตามเรียงตามลำดับใช่พี่กาวต้องขึ้นบน
พี่กาวขึ้นหัวหนูดีกว่า
ให้เริ่ม
หนูไปดีกว่าจะได้ไกลขึ้น
เริ่มโดยการที่คนอยู่ล่างสุดอะกระโดดไปก่อนแล้วคนที่อยู่ที่สองก็กระโดดอะไม่ต้องนับเพราะว่า
พี่กาวเหยียบ
นับมันดีเลยป่ะ
ลองดู
ขึ้นมา ฮีเดขึ้นมาโอเคไปคุณเลกีเหยียบไปคุณเลกีเหยียบไปสุดแล้วโอเค
เอายัง
สองไป
ดื้อ
เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วเราเกือบแล้ว
เอางี้ เมื่อกี้เอาแบบเมื่อกี้แต่ว่าตอนจังหวะที่ปล่อยอ่ะให้สีเหลืองสีชมพูสีเทาแล้วก็สีส้มเนี่ยคอยดันไปทางขวาผมว่า work
โอเคดึงเลยโดดดึงเลยดึงเลย
ไม่ล่วงลงไป
เราจะได้เห็นสัญญาณใช่ใช่
โอเค
สองสาม
ขวาขวาอย่าโดดอย่าโดดขวากดขวาไว้กดขวาไว้อย่าโดดอย่า ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
ค่อยๆค่อยๆค่อย
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยถอยถอย
อีไลเดินซ้ายอีไลเดินซ้าย
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว
มาดีมาดี
แล้วไอ้เขียวนั่นทำไมมันถึงไปอยู่ตรงนั้นน่ะ ไอ้เขียวแกตามแถวหน่อยดิไอ้เขียว ไอ้เขียว
เอางี้เอางี้เอางี้นะเอางี้นะทุกคน
หยุดหยุดกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนไอ้เขียว
มันมีอีกวิธีหนึ่งคือใช้เป็นสายรัดตัวไหมก็คือเหมือนแบบ อย่างเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นสายรัดตัวอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะ
ได้ได้นะได้นะ
เพราะฉะนั้นผมต้องรัดคุณเลกิก่อน
กลับตำแหน่งก่อนทุกคนกลับตำแหน่งก่อน ปล่อยใจฟิว
ไปอีกไปอีกแป๊บนึงแป๊บนึงมันสั้นไปมันสั้นไปไปอีกไปอีก
ระวังระวัง
เท่านี้แหละ
ทุกคนหันขวาไว้ก่อนหันขวาไว้ก่อนแต่อย่าเพิ่งดึงหนึ่งสองสาม
ดูดีดูดีดูดีดึง
สอง
สอง
สาม
สาม
เดินตามลำดับเดินตามลำดับเดินตาม อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไปเด็กๆไปทีละคนทีละคนเดินตามแถว คุณครูสอนให้เข้าแถว ไอชมพูช่วยเดินไปนิดนึงได้ไหม
ระวังนะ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 
ต่อหัวต่อหัวให้มันเป็นหัว
โอเค
ดูดี
ดูดี
เออ
โดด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 
หายใจไม่ออกเชือกรัดคอ
กุญแจกุญแจ
ใจกุลใจกุลใจกุล
เออ
แล้ว
เฮ้ยหนีไม่ได้เลยอ่ะโดนลง โดนจูงไม่นะหนูจะไปไล่ขนม
เราเลิกเล่นเลยไหม
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่จบมันไม่จบ
เลเวล2เองมันมีตั้ง6หรือ8นะ
ต้องจบต้องจบ เฮ้ย เอาแล้วสิ
ต้องแพ้แหละ
มันจบแล้วล่ะมันจบแล้วล่ะ
เจ๊กระต่ายปิ้ง
impostor อ่ะ
ใช่ไหมทีละคนทีละคนบันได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 
บันได
ขอต่อขอต่อขอต่อ
ชมพูอย่าล้ำหน้าชมพูอย่าล้ำหน้าเดี๋ยวเหยียบ
พอ
อะไรระวังเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้มันเดินไม่ได้
ยังโดดได้ยังโดดได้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 โดด
ไม่ได้
โดดได้โดดได้
หนึ่งสอง
มันสูงไหมเปล่า
โอเคลงมา ลงมาหน่อยให้เหลือสี่แถวพอห้ามใครเดินนะทุกคนอย่าเดินนะ
ขยับขยับข้างบนอาจจะมีกระโดดนะสู้
ว่า
ผมรอโดดอยู่
เอากุญแจมาให้ด้วยนะ
โอ้เกือบแล้ว
เฮ้ยไม่มี
เลยฉลิว
ลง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 เท้าลงมา
พี่กาว หาพี่กาวก่อนโอเค
อ่า
เอากุญแจ
มาไปขวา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 
ไปขวาไปขวา
ขวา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 
เปิดประตูเย่
easy จังเนี่ย
ด่านนี้มันโคตรง่ายอ่ะแบบ
จริงโคตรง่าย
มากเลยอ่ะ
ง่ายไปกระจอกไปสำหรับพวกเราเปล่า
ใช่ครับโอ้ยเคลียร์
เห็นว่าจบเบอร์2แล้วนะนี่คือระดับความสามัคคีของตี้เรา
มียากกว่านี้ไหม จับเวลาป่ะจับเวลาป่ะ
ผ่านป.2 แล้วไปป.3 กันไปป.3 ESC ESC
ไปยังไงอ๋อกันผิด
เฮ้ยมันซ้ำ
ผิดผิด